สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ อ่ะรถบัสอีกคันมาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วรถปั่นไฟกับมาแล้วครับรถลำโพง รถฟรีดีรถทีมงานของมาเข้ามาถึง ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ กำลังทยอยมานะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคันแล้วครับ นี่เก้าคันครับ สนามวันนี้กว้างขวางมากครับพี่น้องลานปูนอย่างดีครับ เอฟ ซี กับมาถาปูสาดครับ เอาร้านนี้มีอะไรหลวงปู่มาแจกอะไรครับเนี่ย เป็นอย่างน้อยเนาะ ไป เห็นอย่างน้อยครับเนี่ย โอ้ แจกของดีบ่ หลวงปู่มาแจกของดีบ่
ไหวผมไม่ได้พ่อโจ
อืม อืม
ผู้ใดจำพรรษา
เอา
ปัดป่า
เอา ไรแล้วบ่ไรแล้วบ่
แสดงว่าในห้องน้ำบ่ต้องไหล
ตัวมันตัวกอก
อืม
อ่า
อยู่ใกล้แท้
ฮะ
อยู่ใกล้แท้
ยังว่าสิบ่จืนดิสินี่
เป็นร่องน้ำพอดี บ่ดอกมันสิมันสิดึกน้ำ
อ่ะ
อยู่ใกล้หลายมันสิดึกน้ำ
รถมันล้างรถ <laughs> เออนำมาใส่ให้ด้วยเนี่ยโอ้ยพอดีเลยครับพอดีเลย โอ้ เอาอันนี้ ข้าวแห้งของเรา โอ้ยแกะออกน้ำหาเลยทำ น้ำไหลแล้ว เอาน้ำมาให้แล้วพี่น้อง
บ่เห็นว่าไงดินี่
เอา ของผู้ใดนี่
ผู้ใดขับรถไฟคือบ่ทันเห็นรถไฟมาหน่อยลูกพี่มาฮอดเลยไหม รถไฟบ่ทันมาฮอดเองมื้อนี้อาศัยเขาฮอดนะ เอามีผู้ใดมาขายน้ำมาถวาย น้ำหวานหลวงปู่เลย
เห็นหน้าเด็ก
ไปกลับกลับของทุกคนกลับเลย
ว่าเขาจะไม่ได้โทรหาเปิด
ผู้ไปเวลาผู้มาผู้ เก็บไว้สองพันแปดร้อย
ดูทำการเจิมครับพี่น้อง พญาครุฑ
ไม่ดีพอ
การผีการสางพี่น้อง ลงหน้าบ่เนี่ย
ฮะ
ลงหน้าบ่
ไม่เอา
ลงมาหน้ามาสิลงให้ <laughs> สิบบาทบ่
ยี่สิบ โอ้ยถั่วแป้ง
รถทีมงานเข้ามาอ่าเหลืออีกสองคันนะครับรถบัสเหลืออีกสองคันยังมาไม่ถึงนะครับพี่น้อง
หันมาเลยค่ะกล่องหันมา
โอ้
หันกล่องมาเออโอ้ยสาม
โอ้ เอา ว่าเจ้าหิวน้ำมันนะ ถ่ายซิมอยู่น่ะ ว่าเจ้าถ่ายซิมอยู่น่ะ
ไปเนาะ
เนี่ยว่าเจ้าถ่ายซิมอยู่อาปากเขาหมูเลยอาปากไปป้อนใส่หาย
ไข่แตก
เออ นั่นนอนอาปากกันนั่นถ่ายซิมสิ ถือกินได้กินอาปากอ่ะ
ว่าฐานะเราเรื่องกินว่าไม่ได้สื่อกินส่วนมาก
เหรอ โอ้ เมียเห็นบ่ถือปากกันบ่
ไม่เห็นว่าถึงปาก หากินไม่เคยทอแค่แต่ว่าถึง
เออ เอา เอาลูกมาน้ำเตี๋ย เอาลูกมาน้ำเตี๋ย โอ้ ฮะ โอ้ ทั้งลูกทั้งผัวเตี๋ยโอ้ แล้วก็นอนหน่อยเงา พี่น้อง นี่จะเป็นตลาดครับมันจะเป็นน่าจะเป็นตลาดเก่าครับ น่าจะเป็นตลาดเก่านะครับ พี่น้อง สนามของเราวันนี้อยู่ตรงข้ามเลยนะครับนี่ครับพี่น้อง ตรงข้ามสภ.ศรีนรงค์นะครับ
โปลิส
อืมโปริส โปริสไปว่ายังฮึ อืม
โปลิส โฟโลลิส ตาหลวด
อ๋อ โปรเอ็กต้าได้ค่ะนะโปรเอ็กซ์ต้าไปวาง อ๋อ แล้วยังได้ยาซักผ้าไหมไม่เห็นดิโปรไหม
โล
เออเอาแม่มาซัวเน่าตดดี
รถอยู่
<laughs> โอ้ นี่ครับพี่น้องโอ้เอฟซีเพิ่นมาถามปูเสื้อปูสาได้ครับนี่ว่าไม่ยังนี่ นี่ครับ เอา ร้านนี้เป็นร้านตามสั่งป่ะเนี่ย
แม่นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านตามสั่ง
เออ ตามสั่งกันนะ เอามาหอดแล้วครับพี่น้องวันนี้รถลำโพงมาถึงแล้วนะครับอีกหนึ่งคันมาถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วรถลำโพงของเรา เหลือรถบัสอีกสองคันนะครับรถบัสสองคันรถ ลังหนึ่งคันรถ เอ่อเวทีอีกนะครับ เวทีอีกสามคันพี่น้อง ตอนนี้มาถึงแล้วสิบคันสิบเอ็ดคันแล้วพี่น้อง อีกกี่คันครับ เจ็ดแปดคัน เฮ้ยตัวเอ๊ะไปห้องนี้พงพอหน่อยไปนั่งมาวะหน่อย อืม อ่าพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุก การรับชมขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า